ลูกค้านำเครื่อง iPad เข้ามาซ่อมนะครับ โดย iPad เครื่องนี้มีอาการหน้าจอสัมผัสไม่ได้ทั้งจอ สัมผัสบางจุดไม่ได้ และถ้าใช้ปากกาเขียนจะพบว่าปากกาเส้นขาด อาการแบบนี้ถ้าหน้าจอแสดงผลปกติ สามารถลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกพร้อมทัชได้ โดยเครื่องนี้เป็นรุ่น iPad Pro 10.5 เราไปทำการแกะเครื่องเพื่อลอกเปลี่ยนกระจกใหม่กันเลย เนื่องจากหน้าจอ iPad Pro เป็นหน้าจอแบบหน้าจอชุด วิธีการเปลี่ยนกระจกทัช จะต้องนำจอมาวางบนเตาความร้อน และใช้ลวดทำการลอกกระจกทัชออก หลังจากนั้นปั่นเก็บคราบกาวบนหน้าจอเดิม เช็ดทำความสะอาดตัวหน้าจอให้สะอาดที่สุด เมื่อหน้าจอสะอาดแล้ววางกระจกทัชอันใหม่ลง พร้อมนำชุดจอเข้าเครื่องอัดจอ เพื่อทำการกดให้กระจกทัชกับหน้าจอแนบสนิทกัน ลอกเปลี่ยนกระจกทัชอันใหม่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าจอกลับมาสัมผัสได้ปกติทั้งจอ ใช้ปากกาเขียนเส้นไม่ขาด สนใจลอกเปลี่ยนกระจกทัช ติดต่อร้าน iDo Mobile Service ได้เลย ขอบคุณครับ